จริงๆ คลิปนี้ควรจะอัพลงหลายวันที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเอาล่ะทุกคน วันนี้จะมีอาจารย์คนใหม่เข้ามาสอนนะ อุ้ยใครเหรอครับอาจารย์ เป็นคนที่สอนได้ดีกว่าผมมากๆเลยล่ะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะสอนได้ดีกว่าอาจารย์นะครับ ยูจิคุงอย่าพูดแบบนั้นเชียว จะมีใครสอนไม่ได้ดีกว่าผมกันเล่าฮะ ก็ทุกคนเลยนะครับอาจารย์ ตามที่อิตาโดริพูดมานะครับเฮ้ออาจารย์สอนไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ผมแค่หันไปแป๊บเดียวเองหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นพายอาร์ยกกำลังสองคูณสามตามด้วยยกกำลังสี่ถอด root square ห้านี่มึงสอนเหี้ยอะไรเนี่ย เธอจะพูดมากไปแล้วนะเมกะไมเฮ้อนี่นี่นี่ขออาจารย์คืนนี้เธอนอนไม่สบายแน่นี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 ่เฮ้ยฉันจะทำโทษเธอแค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ เอาล่ะทุกคน เราจะกลับมาสู่การแนะนำอาจารย์คนใหม่แล้วกันนะ ปล่อยเมกะไมนอนไว้ตรงนั้นแหละทำไมถึงได้โหดแบบนี้กันล่ะเนี่ยปาราตอนนั้นอินุมากิคุงเพิ่งเข้ามาแรกๆอาจารย์ gojo ก็ไม่รู้ว่าอินุมากิคุงพูดได้แค่ไม่กี่คำเขาก็จับตอกแบบไม่คิดเลยอ่ะไม่จะพูดทำเหี้ยเลยเนี่ยเออโทษทีเอาล่ะขอเชิญพบกับอาจารย์ผมชะงอยทรงจีนใส่เสื้ออย่างกับคนหลุดมาจากยุคเก่าเพื่อนรักที่พัดพรากจากผมไปตั้งนานเกโทซุงรุ ฮะ ไงทุกคน คุณเกโท ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมไปทำงานจิตอาสาที่วัดในตอนนั้นน่ะคุณเกโทก็คอยช่วยเหลือผมมาตลอดเอาน่าเธอจะมาเก็บชั่วโมงจิตอาสานี่เรื่องแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปคิดมากหรอก อย่างที่พูดไป นับจากวันนี้ผมจะมาเป็นอาจารย์ประจำชั้นให้กับทุกคนแล้วกันนะ งั้นเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะถ้างั้นผมไปละฝากด้วยนะซุงรุเออ เฮ้ยซาโตรุเด็กนักเรียนห้องนายเนี่ยแม่งโคตรโง่เลยไม่ใช่หรือยังไงวะอ้าวอะไรกันนายสอนแค่ครึ่งวันเองนะแค่นี้นายก็สอนไม่ได้แล้วงั้นเหรอฉันไม่เคยเจอ ไอ้พวกลิงที่โง่ได้ขนาดนี้มาก่อนเลยไหนรู้ไหมว่าเหตุผลของการเป็น villain น่ะมันคืออะไรเออ ไม่รู้สิ เอาหน้านายแค่สอนแค่วันเดียวเองอะ ขนาดตอนคาบปฏิบัติไอเด็กหัวชมพูนั่นก็เอาแต่ตะโกนว่า black fat black fat อีกคนนึงมันก็เอาแต่เล่นตุ๊กตาไอคนที่ดูจะรู้เรื่องก็พูดไม่ค่อยได้แย่แล้วครับอาจารย์อินุมากิคุงควบคุมพลังตัวเองไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันก็แล้วกันนะตอนนี้ต้องหยุดพลังของเจ้าเด็กนั่นก่อนแล้วนายจะหยุดยังไงกันเล่า <laughs> ไม่บอก ตรงนั้นนะครับอาจารย์เขาบอกให้คุณมากิถอดเสื้อไม่หยุดเลยอะพลังช่างร้ายกาจจริงๆเลยนะ เอาล่ะซุงรุจะหยุดเขายังไงกันดีล่ะเนี่ยฉันอาจจะต้องให้เขากินยาเม็ดนี้เข้าไปแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยทุกคนเม็ดมันได้ขนาดนี้มันจะกินเข้าไปได้ยังไงวะปากมันกว้างขนาดนั้นเลยหรือไงวะไม่น่าเข้าไปได้นะเว้ยทุกคน
เฮียอะไรเนี่ยฉันคิดวิธีดีๆออกแล้วล่ะซุงรุท่าใหม่ที่ฉันเพิ่งคิดค้นขึ้นมาเลยอะไรกันเล่าดูนี่นะเฮ้ย กระสุนวิญญาณ เฮ้ยมันก็แค่บุราสกิไม่ใช่หรือไงวะ อ้าวก็อย่าเพิ่งปิดคลิปไปกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ตอนนี้เรามี Discord เอาไว้สิงกันของชาวแก๊งกันอยู่นะครับ ดิสนี้เลยสุดโหดเป็นดิสคอมมูที่เข้ามาพูดคุยเรื่องต่างๆกันได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรทำอะไรที่ล่อแหลมเกินไปนะ เพราะฉะนั้นใครอยากเข้ามาพูดคุยหรือมาหาเพื่อนคุยนะครับ สามารถเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ถ้าวันไหนว่างๆผมก็จะเข้าไปนั่งพูดคุยกันด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมกันจนจบ และเจอกันคลิปหน้า see you.